สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปจับตาซุ่มดูฟอร์มของคู่แข่งสาวไทยเรานะครับอย่างทีมวอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์ที่เมื่อคืนนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง คว้าแชมป์นะครับ pre-season Puchar Prezydenta Koszalina ได้สำเร็จ ซึ่งถือว่านะครับเป็นการเตรียมทีมที่น่าจับตามองก่อนลุยศึกใหญ่ VNL และชิงแชมป์โลกนะครับโดยในเกมเมื่อคืนโปแลนด์เจ้าภาพลงสนามพบกับทีมที่ชาวไทยเรานะครับจับตามองอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือทีมชาติฝรั่งเศส โดยทั้งสองทีมนะครับมีคิวดวลกับทัพนักตบสาวไทยเราในศึกเนชั่นลีกสัปดาห์แรก ผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับในรายการนี้ต่างคว้าชัยมาคนละ2นัดเหนือบัลแกเรียและสวีเดน แต่นัดสุดท้ายนะครับก่อนมาเจอกันทั้งสองทีมรอดตายอย่างวุดวิดนะครับ เพราะฝรั่งเศสต้องเล่นถึง5เซตกว่าจะเบียดเอาชนะบัลแกเรียมาได้3-2 เซตขณะที่โปแลนด์นะครับพลิกนรกจากตามหลังสวีเดน0-2 เซตกลับมาชนะ3-2 เรียกเสียงฮือฮานะครับไปทั่วทั้งสนามโคชาลินาผลงาน Head to Head นะครับเจอกันมา4ครั้งฝรั่งเศสไม่เคยได้แม้แต่เซตเดียวนะครับเรามาดูผู้เล่นทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับโปแลนด์อันดับ6ของโลก โค้ชสเตฟานโน ราวารินีนะครับวันนี้ส่งตัวจริงนะครับมักดาเลนาสติเซียกมาตินาซือเนียนสกา อักเนียสกาโคนิลูกมาตินาวูคาซิกอเล็กซานดากรีกากัจจินาเวเนสกาลิเบโรครับอเล็กซานดาซิกวอฟสกาสำรองในวันนี้นะครับมาวินาสมาเซกอลิเซียกลับกาโอลิเวียโรซานสกียูเรียโนวิสกาโดมินิกาเปียสลาและยุตินาวีเซียกขณะที่ฝั่งฝรั่งเศสนะครับลำดับ19ของโลกโค้ชเซซ่าเฮอร์นันเดสโกนซาเลสนะครับในวันนี้ไว้วางใจแอนโนราดาน่าเซโลสอาเมลีไรตาฟาตูมาตาฟังกูดูมาเอวาชาร์กอีมานเอเดียเยอาเมดาซินเวสส่วนลิเบโรนะครับให้ชูเชียเชอร์ลินลงสนามเป็นตัวจริงและให้มารีนาเปเซลซีรีเอลเดอร์ปีเอมิลี่เรสโปลงสนามเป็น super sub ในแมตช์กับฝรั่งเศสนะครับทีมของโค้ชสเตฟานโนราวารินีนะครับไม่เริ่มต้นช้าเหมือนกับเกมบัลแกเรียหรือว่าสวีเดน พวกเธอนะครับเร่งเครื่องทันทีตั้งแต่ต้นเซตแรกนำห่าง9-4 และหนีไปไกลถึง 20-12 จาก2ลูกเสิร์ฟเอสของมาร์ตินาวูคาซิกนะครับแม้ว่าฝรั่งเศสจะพยายามไล่ตามแต่มักเดลานาสตีเซียกนะครับปิดเซตด้วยการตบอย่างเฉียบขาดให้โปแลนด์ชนะไป 25-20 ขึ้นนำ1-0 เซต เซตที่2นะครับฝรั่งเศสเริ่มได้ดีกว่านำ10-6 แต่ว่าโปแลนด์ไล่จนตามเสมอ 20-20 จากลูกตบของอักเนสกาโคดิลูกทว่าความผิดพลาดท้ายเซตนะครับทำให้ฝรั่งเศสคว้าเซตนี้ไป 25-21 โดยมาเอวาชาร์กนะครับปิดเซตด้วยลูกตบในขณะที่เซตที่3นะครับโปแลนด์เล่นแบบไร้ความปราณีนะครับขึ้นนำเร็ว 6-1 แล้วนำหนีห่างเป็น 17-9 19 จากทั้งเกมรุกและบล็อกที่เหนือกว่านะครับสุดท้ายปิดเซตที่ 25-19 จากการที่ฝรั่งเศสนะครับเสิร์ฟเสียเองเซตที่ 4 ฝรั่งเศสเริ่มแรงอีกครั้งนำ 5-2 แต่ว่าโปแลนด์นะครับไล่มาเสมอ 8-8 และพลิกแซงนำ 18-14 ก่อนที่ฝรั่งเศสนะครับจะตีตื้นและเสมอ 20-20 จากการเสิร์ฟเอสของฟาตูมาตาฟังกูดูแต่ทว่าในช่วงท้ายนะครับโปแลนด์นิ่งกว่ามาวิน่าสมาแชกทำแต้มสำคัญนะครับพาทีมขึ้นแท่น 24-22 และมาร์ตินาซิเนสกานะครับปิดแมตช์ด้วยลูกตบสุดเฉียบ 25-23 ก็เป็นว่านะครับโปแลนด์คว้าชัยเหนือฝรั่งเศสไปได้ 3-1 เซต 25-20 21-25 25-19 และ 25-23 ทำให้นะครับโปแลนด์ชนะไปพร้อมกับคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองกับผลงานที่สวยงามนะครับคว้าชัย 3 นัดรวดชนะบัลแกเรีย 3-1 ชนะสวีเดน 3-2 และชนะฝรั่งเศส 3-1 ส่วนอันดับ 2 นะครับฝรั่งเศสชนะ 2 แพ้ 1 อันดับ 3 สวีเดนและอันดับ 4 บัลแกเรีย ชัยชนะเหนือฝรั่งเศสในครั้งนี้นะครับทำให้ Head to Head ของโปแลนด์เพิ่มสถิติชนะฝรั่งเศส 5 ครั้งรวดและเสียเพียงแค่ 1 เซตเท่านั้นเรามาดูสถิติหลังเกมกันครับแต้มจากการบุกฝรั่งเศสทำไป 48 แต้ม โปแลนด์ทำได้ 47 แต้มสูสีสุดๆนะครับต่างฝ่ายต่างบุกได้ดุดัน เสิร์ฟเอสนะครับเสมอกันที่ 5 ลูกเท่ากันแสดงถึงเกมเสิร์ฟที่มีคุณภาพของทั้งสองฝั่งคะแนนจากการบล็อกนะครับโปแลนด์ 13 ฝรั่งเศส 11 โปแลนด์บล็อกเหนียวกว่าเล็กน้อยนะครับแต้มจากความผิดพลาดของคู่แข่ง โปแลนด์ได้ 31 นะครับขณะที่ฝรั่งเศสได้ 23 นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับโปแลนด์เล่นนิ่งกว่าเสียน้อยกว่า แต้มรวมนะครับโปแลนด์ 96 ฝรั่งเศส 87 ช่องว่าง 9 แต้มนะครับเท่ากับความแตกต่างของรูปเกม สถิติความผิดพลาดนะครับ เสิร์ฟเสียโปแลนด์ 19 ฝรั่งเศส 23 ความผิดพลาดในการบุกนะครับโปแลนด์ 3 ฝรั่งเศส 5 ความผิดพลาดรวมนะครับโปแลนด์ 23 ฝรั่งเศส 31 ฝรั่งเศสพลาดเองเยอะกว่าและนั่นก็คือโอกาสที่โปแลนด์นะครับไม่ปล่อยให้หลุดมือ ใบเหลืองนะครับไม่มีทีมใดได้รับใบเหลืองจบเกมลงอย่างแฟร์เพลย์และเป็นมืออาชีพ แม้ฝรั่งเศสจะบุกได้มากกว่า 1 แต้มนะครับแต่ว่าโปแลนด์ได้เปรียบทั้งบล็อกและความผิดพลาดที่น้อยกว่าและการเก็บแต้มจากข้อผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนี้คือกุญแจสำคัญนะครับที่พาโปแลนด์คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้แบบไร้ข้อกังขา ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่ครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสวีเดนปิดท้ายทริปอุ่นเครื่องสุดสัปดาห์ที่เมืองโคชาลินประเทศโปแลนด์ด้วยการเฉือนชนะทีมชาติบัลแกเรียแบบสุดมัน เกมนี้นะครับกินเวลายาวนานถึง 5 เซตเต็มรวมระยะเวลาการแข่งขันทั้งสิ้น 124 นาทีนะครับหรือ 2 ชั่วโมง 4 นาทีกันเลยทีเดียวและผลนะครับก็ออกมาว่าสาวไวกิ้งสวีเดนพลิกแซงเอาชนะทีมบัลแกเรียไปได้ 3-2 เซต ในเซตที่1นะครับบัลแกเรียออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่งนะครับเบียดชนะสวีเดนไปได้แบบฉิวเฉียด 25-23 เซตนี้นะครับกินเวลา 27 นาที เข้าสู่เซตที่2นะครับสวีเดนไม่ยอมง่ายๆนะครับฮึดสู้กลับมาจนชนะ 28-26 ในช่วงดิวบรรยากาศนี้เรียกได้ว่าสุดตึงเครียดนะครับเซตนี้ใช้เวลายาวนานถึง 31 นาทีเซตที่ 3 ครับสวีเดนได้โมเมนตัมเต็มๆนะครับปิดเกมเร็วด้วยสกอร์ 25-20 ใช้เวลา 26 นาทีเซตที่ 4 นะครับบัลแกเรียไม่ยอมแพ้นะครับตอบโต้คืนด้วยสกอร์ 25-20 เท่ากันพอดีเป๊ะนะครับกินเวลา 26 นาทีเป๊ะเหมือนกันนะครับต้องเข้าสู่เซตตัดสินเซตที่ 5 สวีเดนนะครับเร่งเครื่องช่วงท้ายเกมเอาชนะไปได้ 15-11 คว้าชัยชนะสุดมันนะครับกินเวลา 14 นาที ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับมันสุดมัน ฟอร์มยอดเยี่ยมนักกีฬาของแมตช์นี้นะครับสวีเดนนะครับเอมี่แอนเดอร์สันเล่นเกมรับและรับเสิร์ฟได้อย่างมั่นคง ฮิลดากูสตาฟสันนะครับมือเซตโชว์ฟอร์มโดดเด่นนะครับเก็บได้ถึง 9 แต้มบล็อก 2 S2 อิซาเบลฮากนะครับคนนี้ครับท่านผู้ชมแบกทีมสุดตัวนะครับ นางกดไป 41 แต้มเต็มนะครับบล็อก 3 S5 เสิร์ฟ S5 นะครับเคียสเตนฟาวเลอร์เซนนะครับเก็บบล็อกได้มากที่สุดในทีม 4 บล็อกแอนนาฮากและฮาน่าเฮวิกบุกสนันร่วมกันทำ 15 และ 14 แต้มตามลำดับนี่คือภาพนะครับและเกมที่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับจูนทีมเตรียมความพร้อมของทีมชาติสวีเดนอย่างแท้จริง ก่อนที่พวกเธอนะครับจะลุย 2 ศึกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโกลเด้นลีกนะครับและวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 สาวไวกิ้งนะครับโชว์วินัยในเกมรับและเล่นกันอย่างมีระบบแม้จะเจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างบัลแกเรียนะครับแต่ก็สู้อย่างสูสีทุกเซตนะครับและสุดท้ายก็เฉือนชนะไปได้แบบสุดมัน 3-2 เซต ย้อนกลับมาที่ทีมแชมป์ของรายการนี้นะครับโปแลนด์พวกเธอนำทัพโดยหัวเสาดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างมาร์ตินาเชเนสกาได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากตัวเซตอาริซากรับกานะครับและจอมพลังอย่างมาวินาสมาเชก ฟอร์มโดยรวมของโปแลนด์นะครับดูแข็งแกร่งสมกับการเป็นอันดับ 6 ของโลกและถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในรายการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเจอกับทีมชาติไทยใน VNL 2025 ขณะที่ฝรั่งเศสนะครับแม้จะขาดตัวหลักหลายรายไม่ว่าจะเป็นเฮเลนากาสโตสลูซิลกิเกลและลิเบโรตัวหลักอย่างอามันดินชานิโนนะครับแต่พวกเธอก็ส่งดาวรุ่งลงโชว์ฝีมือไม่ว่าจะเป็นหัวเสาดาวรุ่งอย่างดีอาวูและตัวเซตไวมันเอลินาปิเอดาซึ่งเล่นได้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับทั้งโปแลนด์และฝรั่งเศสคือคู่แข่งโดยตรงของไทยเราใน VNL 2025 สัปดาห์แรกแม้ทั้งสองทีมนะครับจะมีจุดแข็งเฉพาะตัวแต่ก็ยังมีช่องโหว่นะครับให้ทีมไทยเราได้เห็นและมีโอกาสใช้จุดเด่นของเรานะครับอย่างเกมรับเร็วบอลโต้ไวและความยืดหยุ่นเข้าโจมตีได้อย่างแน่นอน โปแลนด์นะครับคว้าแชมป์พรีซีซั่นโคซาลินคัพ 2025 อย่างสวยงาม ชนะฝรั่งเศส 3-1 เซต สร้างความมั่นใจก่อนลุย VNL ทีมฝรั่งเศสนะครับยังมีจุดอ่อนในเกมรับ และยังไม่ฟูลทีม ทีมไทยมีโอกาสล้มทั้ง 2 ทีมได้ หากวางแผนให้ดี และเล่นตามจังหวะของเรานะครับ คุณผู้ชมครับวอลเลย์บอลมันคือลูกกลมๆนะครับ ชนะหรือแพ้เราไม่รู้นะครับ แต่เรารู้ว่าไทยสู้ได้แน่นอน ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเราต้องดูกันอีกที และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือทีมชาติสวีเดนที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ ใช่ครับพวกเธอคือหนึ่งในคู่แข่งสำคัญของไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยเราระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายนปีนี้ สวีเดนชุดนี้นะครับมีแกนหลักอย่างอิซาเบลฮาก แอนนาฮาก และฮันนาเฮวิก ซึ่งแต่ละคนนะครับคือดาวเด่นในลีกยุโรป และมีประสบการณ์ระดับโลกนะครับ เกมที่พวกเธอเฉือนบัลแกเรีย 3-2 เซต คือบทพิสูจน์ว่าทีมนี้ห้ามประมาทเด็ดขาด ดังนั้นนะครับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยเตรียมตัวให้พร้อม เพราะในศึก VNL และชิงแชมป์โลกปีนี้ไทยจะต้องดวลกับทั้งโปแลนด์ฝรั่งเศสและสวีเดน เรียกได้ว่าครบทุกทีมนะครับที่เพิ่งอุ่นเครื่องกันในรายการนี้ แฟนวอลเลย์บอลไทยเราว่าไงครับ คิดว่าทีมไทยจะสู้โปแลนด์หรือล้มฝรั่งเศสได้ไหมในสัปดาห์แรกของ VNL และเราจะเชือดสวีเดนได้ไหมในรายการชิงแชมป์โลก ร่วมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากทุกๆท่าน ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกคลิปนะครับจากช่องสาระดีกีฬาดัง และเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ